ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ต้องประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เหมือนกันนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากที่พักนะฮะเป็นการปฏิบัติตามมาตรการของสบคเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
work from home นะฮะสำหรับวาระต่างๆที่จะประชุมกันในวันนี้เนี่ยนะฮะจริงๆคือวันนี้เนี่ยมีภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีก็ยกเลิกไปก่อนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจะไปเป็นประธานพิธีทำบุญโอกาสขึ้นปีใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช
ก็เลื่อนออกไปก่อนนะฮะส่วนวาระของการประชุมครม.ก็คือการหารือเรื่องของการรับมือโควิดโอไมครอน
่ อา
หลังเทศกาลปีใหม่ที่ตอนนี้คุณผู้ชมหลายพื้นที่เริ่มระบาดอย่างรวดเร็ว
ใช่
พวกคลัสเตอร์ผับบาร์
โอ้โฮ
ร้านต่างๆ
อุบลราชธานีนี่กำลังหนักเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ในกรุงเทพก็หนักเหมือนกันชลบุรีก็หนักเหมือนกัน
นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งการเลื่อนเปิดนักท่องเที่ยวแบบ Test and Go คือวันนี้จริงๆมาเป็นวันสุดท้ายถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยจะพิจารณาเลื่อนออกไปอีกอันนี้เดี๋ยวรอฟังผลสรุปของการประชุมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีนายกรัฐมนตรีย้ำบอกว่าทุกฝ่ายตอนนี้เนี่ยให้จับตาสายพันธุ์โอไมครอนอย่างใกล้ชิดเลยคือมันไม่ใช่แค่ประเทศของเรา
อืม ใช่
แต่มันทั่วโลกเพราะฉะนั้นมีอะไรจะได้รับมือได้ทันนะฮะย้ำประชาชนทุกคนขอความร่วมมือนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดให้รับการฉีดวัคซีนให้ครบตามกำหนดแล้วใครครบไปแล้วเนี่ยเข็มกระตุ้นเข็มสาม
อืม
ก็ให้ไปฉีดต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีท่านยังขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ยังขอความร่วมมือเพิ่มเติมประชาชนนะฮะกลับมาจากเทศกาลปีใหม่ให้ตรวจคัดกรอง เอ ที เค แล้วใครที่เข้าไปในสถานที่เสี่ยงหรือว่าคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง
อา
work from home อยู่บ้าน
อยู่บ้านดีกว่า
กักตัว สิบสี่ วันก่อน
ค่ะ
นะฮะเป็นเวลาแบบนี้ออกไปแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตามโรงงานที่มีการพบการติดเชื้ออันนี้ท่านนายกบอกว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องปิดโรงงานนะ
ค่ะ แต่ให้ทำ Bubble and Seal
ก็เป็นพื้นที่ไปจะได้ลดผลกระทบจากโรงงานต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาถึงเรื่องผับบาร์คาราโอเกะตกลงจะได้เปิดไหมฮะ
คุณอนุทินบอกว่าเราอาจจะส่อแววนะคะว่าอาจจะต้องยกเลิกไปก่อน เพราะว่าเรื่องนี้เกิดจากผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการไม่ปฏิบัติตามมาตรการโควิด free setting และคุณอนุทินใช้คำว่าไม่มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมต่อส่วนรวม ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนค่ะ เรื่องนี้จากเดิมที่กรมควบคุมโรคเตรียมละว่าจะเปิดผับบาร์คาราโอเกะในวันที่ สิบหก มกราคมนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้อาจจะต้องดับฝันไปเบาๆแล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมาจากการแพร่ระบาดจากผับบาร์คาราโอเกะนี่แหละ เป็นหลักมากกว่า
อ่า
แม้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อำนาจการตัดสินใจของคุณอนุทินโดยตรง แต่ส่วนมาก ถ้าเกิดว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ตัวเองก็ไม่อยากให้เปิด ส่วนความกังวลผู้ป่วยอาจจะพุ่งสูงตามฉากทัศน์ที่มีการคาดการณ์กันไว้ แบบรุนแรงที่สุด คุณธีรวัฒน์เชื่อไหมว่าเขาคาดการณ์ว่า สามหมื่น ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าไม่ได้รับความร่วมมืออะไรเลยนะ
ใช่ค่ะคือคุณอนุทินก็บอกว่าเรื่องนี้ยังเป็นแค่คนกลุ่มเดียวที่ไม่ให้ความร่วมมือ น่าจะยังไม่ถึง สามหมื่น หรอก มีประชาชนบางส่วนที่ยังให้ความร่วมมือดีอยู่นะคะ
อืม
อปรับสภาพจากผับบาร์คาราโอเกะมาเป็นร้านอาหาร คนอนุมัติก็ คงไม่กล้าแล้ว แล้วก็ พอเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นเนี่ย แน่นอนทางฝ่ายกรมควบคุมโรคเขาก็ต้อง บอกว่าเอ๊ะที่สิบห้ามกราคมจะคิดจะเปิดเนี่ย ยังจะเปิดได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่า เออไม่มีการทำโควิด free setting เลย นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบเอ้ยอย่ามา picky นะอย่ามาแบบดูลายมันมัน เอ่อแค่ลายสองลายแล้วจะมาตัดสินใจมันไม่ใช่มันทั้งหมดเลยอะ
อืม แสดงว่าแนวโน้มที่บอกว่าจะผ่อนคลายสถานบันเทิงในช่วง สิบหก มกรา ก็ยังดูมี
ก็คงต้องพิจารณากันให้ หนักกว่านี้ครับผม เป็นผมผมก็ไม่ให้เปิดหรอก แต่ว่า อำนาจอำนาจสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ผม นะผมก็ได้แต่เสนอความเห็น